แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาอัปเดตจากกระทรวงพาณิชย์นะคะ กรมการค้าภายในเตรียมชงนบคในเร็วๆนี้ ไฟเขียว สี่ มาตรการรับมือข้าวเปลือก ปีผลิต หกแปดทับหกเก้า ส่วนช่วยข้าวนาปลังปี หกแปด รอกระทรวงเกษตรชงนบค ล่าสุดชาวนาที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วกว่า แปดจุดสี่สอง แสนครัวเรือน วงเงินช่วยเหลือเกินกว่าที่เคยอนุมัติไว้ที่ สองจุดแปด พันล้านบาท นายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดเผยในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบขนะคะ ที่มีนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในเร็วๆนี้ กรมเตรียมเสนอให้พิจารณามาตรการและโครงการข้าวเปลือกนาปี ฤดูการผลิตปี หกแปดทับหกเก้า ที่คาดว่าผลผลิตจะออกสู่ตลาดตั้งแต่ราวเดือนกันยายน หกแปด เป็นต้นไป และจะออกมากในช่วงเดือนพฤศจิกายน หกแปด โดยจะมีทั้งหมด สี่ มาตรการโครงการ เช่นเดียวกับทุกปี โดยจะมีทั้งหมด สี่ มาตรการ สำหรับ สี่ มาตรการก็ได้แก่ หนึ่ง สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี เพื่อให้เกษตรกรเก็บข้าวเปลือกไว้ในยุ้งฉางรอการขายในช่วงที่ผลผลิตออกน้อย จะได้ขายได้ราคาสูง สอง มาตรการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าว และสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร สาม ชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก เพื่อรอการขาย และ สี่ จัดตลาดนัดข้าวเปลือก รวมถึงจะเสนอให้พิจารณามาตรการลดต้นทุนให้กับเกษตรกร เช่น ปุ๋ยราคาถูก ทั้งนี้หากนบคเห็นชอบก็จะเสนอให้คณะรัฐมนตรี หรือครม.ต่อไปนะคะส่วนมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปลังปี หกแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ จากปัญหาราคาข้าวเปลือกนาปลังตกต่ำนั้น ที่ประชุมนบคล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้ มีมติให้คณะอนุกรรมการ นบคด้านการผลิตที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานพิจารณาหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขเข้าร่วมโครงการนะคะ ภายหลังจากที่กรมส่งเสริมการเกษตรเปิดให้ลงทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปลังปี หกแปด เสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่ สามสิบ เมษายน หกแปด กระทรวงเกษตรอยู่ระหว่าง กระทรวงเกษตรอยู่ระหว่างพิจารณาหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขโครงการรวมถึงงบประมาณที่จะนำมาใช้ จากนั้นก็จะเสนอให้นบคเห็นชอบ และเสนอครม.ต่อไปนะคะ ซึ่งได้เร่งรัดให้กระทรวงเกษตรเร่งดำเนินการโดยเร็ว เพื่อให้ทันการประชุมนบคที่กำลังจะมาถึงนะคะ ส่วนจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ อยู่ที่จำนวนเกษตรกรที่ลงทะเบียน โดยล่าสุดณวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม มีเกษตรกรลงทะเบียนแล้วกว่า แปดแสนสี่ หมื่นสองพันแปดร้อยสิบ ครัวเรือน โดยคิดเป็นพื้นที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ ล้านไร่ และคิดเป็นปริมาณผลผลิต เจ็ดจุดหกแปด ล้านตันข้าวเปลือก สำหรับราคาข้าวเปลือกในประเทศล่าสุดนั้นราคาข้าวเปลือกเจ้าตันละ เจ็ดพันแปดร้อย บาท ทรงตัวจากเดือนก่อนนะคะ แต่ลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนที่อยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โดยกระทรวงพาณิชย์คาดการณ์ว่าจะมีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปลังปี หกแปด ขึ้นทะเบียนประมาณ สี่แสน ครัวเรือน ใกล้เคียงกับปี หกเจ็ด และเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานมคได้อนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณที่จะใช้ช่วยเหลือประมาณ สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท จากวงเงินงบประมาณ สี่พัน ล้านบาทที่เหลือจากโครงการช่วยเหลือข้าวนาปีปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด แต่ปรากฏว่าภายหลังจากการลงทะเบียนเกษตรกรเสร็จสิ้นไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา มีพี่น้องเกษตรกรลงทะเบียนสูงถึง แปดแสนสี่หมื่น ครัวเรือนนะคะ ดังนั้นจึงต้องใช้งบประมาณมากขึ้น และต้องรออนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณเพิ่มเติม นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ อัปเดต ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด